おはようございます。キーです。今日は一緒に日本語を勉強しましょう。สวัสดีครับ วันนี้พบกับกี้โมนะครับผม วันนี้เราจะมาเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยกันนะครับ การใช้ให้ใช้ยังไงครับผม เราอาจจะได้ยินบ่อยแล้วนะ ว่า เขาพูดกันให้ให้ให้ แล้วคำว่าให้เนี่ยมัน พ้องเสียงกับ คำพูดบ้านเรานะ คำพูดบ้านเราให้คือให้นะครับ การให้นะครับบางทีมันก็ใช้เอ้าให้ให้ ให้ให้บ้านเราก็คือ พูดด้วยเสียงที่ อ่อนละมุนนะครับ การให้นะครับฉันให้นี่เธอ ฉันให้นี่คุณ นี่คือให้นะครับแต่ให้ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันต้อง พูดหนักแน่นนะครับ พูด ใช้พลังนิดนึงสั้นๆนะครับให้ ให้แต่มันก็พ้องเสียงกันนะครับแต่ว่า คำว่าให้ที่แท้จริงของญี่ปุ่นเนี่ยต้องใช้พลังนิดนึงนะครับผม ให้แปลว่าใช่นะครับผม ให้แปลว่าใช่ แล้วก็ ใช้ในการตอบขานรับ เวลามีคนเรียก หรือตอบคำถามนะครับเช่น เขาเรียกผม กี้ซัง ผมก็ต้องตอบว่าให้ ครับผม ยกตัวอย่างนะครับ คำว่า ให้ใช้ยังไงนะครับผมอย่างผมจะตั้งคำถามว่า写真を撮ってもいいですか写真を撮ってもいいですかผมสามารถ ถ่ายรูปตรงนี้ได้ไหมครับ ต้องตอบว่า ให้ แล้วก็โอเคแล้วครับได้นะครับ ถ่ายได้ตอบให้ ได้นะครับผม อีกข้อหนึ่งタバコを吸ってもいいですかสูบบุหรี่ได้ไหมครับ ตรงนี้โคโกวะタバコを吸ってもいいですかสูบบุหรี่ตรงนี้ได้ไหมครับ ผมก็จะตอบว่าถ้าได้ก็ให้นะครับผม ถ้าไม่ได้ก็ EA มานี่ครับผม EA แต่ว่าวันนี้เราเรียนเรื่องให้การใช้ให้นะครับผม แล้วก็ อีกสักประโยคนึง เป็นการตอบให้แล้วก็ต่อด้วยประโยคสั้นๆนะครับผมเป็นการตอบง่ายๆ สมมติว่าเขาถามว่าあなたは学生ですかあなたは学生ですかคุณเป็นนักเรียนใช่ไหมเราก็ตอบว่าให้โซเดส ใช่ ผมเป็นนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับผมฉันเป็นนักเรียนค่ะผมเป็นนักเรียนครับ ให้โซเดสนะครับผม ต้องตอบอย่างนี้เลยนะครับผม นี่คือการใช้ คำว่าให้นะครับแต่ว่า มันมี ข้อ ระวังในการใช้คำว่าให้อยู่นะ คือ เราอะเวลาคุยกับเพื่อนกับผู้ใหญ่กับคนเพื่อนทำงานอย่างเงี้ย เราฟังเขาแต่เราก็ไม่ควรที่จะไปใช้คำว่าให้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 บ่อยๆนะครับผมมันเป็นการ ไม่จริงใจครับผม คือให้โอเคแต่ว่าถ้าให้ให้ให้ไปเนี่ยมันเหมือน ครับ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 ประมาณนั้นครับค่ะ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 เหมือนรับไปประมาณนั้นนะ เราต้องระวังด้วยนะครับผมในการใช้ให้นะครับผม ทีนี้เราก็เข้าใจแล้วว่ามันใช้ยังไงใช่ไหมครับผม แล้วต่อไป ไอ มันจะมี การใช้ให้อีกแบบหนึ่งนะ ซึ่งเปลี่ยนเป็นคำถามได้นะ แต่ไม่ได้เสียงมันสูงขึ้น ให้ ให้นะครับมันเสียงมันสูงขึ้นให้ ใช้ไงครับมันก็เป็นการทวนคำถามอย่างเงี้ยเหมือนฮะ อะไรนะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราใช้คำว่าให้ เหมือนก็ถามมาเนี่ย เราอยากทวนคำถามเขาเราใช้คำว่าให้ได้เลยนะครับเขียนเหมือนกัน เขียน เหมือนกันให้ ให้ ให้นะครับเสียงจะสูงขึ้นถ้าอยากตั้งคำถามเขานะ ให้นะครับ ก็สามารถตั้งคำถามทวนเขาได้อย่างเช่นอาชิตาชิโตเดสกาเขาถามมาอย่างนี้ไฮ ฮะอะไรนะประมาณนี้ครับผมเราก็ตอบ ให้เขาทวนคำถามมาอีกครั้งหนึ่งนี่ก็คือพิเศษมากในการใช้ให้นะครับมันใช้ได้หลายอย่าง นะครับผม ก็พิจารณาแล้วก็หลักการนี้เอาไปใช้ดูนะครับผม ใช้ให้ถูกต้องนะครับมันก็จะทำให้เราเรียนรู้และก็พัฒนาตัวเองไปได้ง่ายแน่นอนนะครับผม เคียววะโอริมาโช โดโมอาริกาโตโกเซมาชิตะ มาตาเน่มินาซัง